อัปเดตข่าวของ Jurassic World ภาค สี่ กันหน่อยดีกว่าฮะโอ้ เรียกได้ว่าผมเคยอัปเดตไปตอนแรกๆแล้วมั้งที่มันแบบว่าเพิ่งช่วงเริ่มต้นกันเลยทีเดียว แต่ตอนเนี้ยอ่ะเริ่มมีอะไรใหม่ๆมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็เราก็จะมาเริ่มการอัปเดตใหม่อีกครั้งนะครับ เรื่องชื่อภาคตอนนี้ยังไม่มีเนาะก็ขอเรียก Jurassic World สี่ ไปก่อนแล้วกันนะครับ เท่าที่รู้นะเวลานี้เนื้อหาในภาคนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่จากศูนย์นะครับ ก็คือเรียกง่ายๆว่าจะไม่มีตัวละครจากภาคที่แล้ว ไม่มีตัวละครจากภาคเริ่มต้นมาอยู่ในหนังเรื่องนี้เลย จะเป็นการล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดนะครับ ส่วนผู้กำกับคือใคร ผู้กำกับน่าจะเป็นคนที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนะฮะ นั่นก็คือพี่การ์เรต เอ็ดเวิร์ดนะ ที่ผ่านหูผ่านตาอะไรกันมาก อ่ะ ถ้านึกไม่ออกก็จะมีเอ่อ Godzilla ปี สองพันสิบสี่ เนาะ มี Rogue One และล่าสุดนะฮะ The Creator นะครับ ก็ส่วนมือเขียนบทนี่ก็ได้พี่มือเขียนบทของ Jurassic Park ภาคหนึ่ง แล้วก็ภาคสอง ก็ถือว่าเป็น มือเขียนบทแสวคลาสสิกแล้วกัน ถือว่าอาจจะไม่ใช่เป็นมือเขียนบทที่ร้อนแรงที่สุดในยุค แต่เรื่องมือเขียนบทสำหรับหนังสเกลเนี้ยผมบอกทุกคนไว้ก่อนนะ มาเขียนร่างแรกอะ่ะ บางทีแม่งเอาอีก ยี่สิบสามสิบ คนมาช่วยเติม เพราะฉะนั้นอย่าไปถือสาอะไรกับมันมาก โอ้ยมันต้องดีมากๆเลย เพราะว่าหนังสเกลนี้การ rewrite เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ส่วนนักแสดงเนี่ยก็เป็นส่วนผสมระหว่างเบอร์ใหญ่กับเบอร์เล็กแล้วกัน เอาเอาคนที่เป็นนักแสดงนำก่อนแล้วกันนะครับ นักแสดงนำของคนนี้ชื่อว่าโจนาธานเบลลี่ บางคนอาจจะงงว่าใคร ไม่ต้องงงครับ เพราะผมก็งงเหมือนกัน เพราะผมไม่รู้จักเขาเลย เพราะเขามาจากสายซีรีส์นะครับ เธอเล่น เอ้ย เขาเล่นซีรีส์ชื่อว่า Bridgerton ซึ่งผมไม่เคยดูเลยนะครับ บอกไม่ได้เหมือนกันว่า เฮ้ย คนนี้เล่นดีไม่ดี อีกคนนึงที่มาเป็นนักแสดงสมทบ คือคน คน คนนี้คือนักแสดงหลักเลยอะเป็นตัวหลักตัวเมนเลยอะคือคนนี้ ส่วนสมทบเนี่ย คนแรกก็คือพี่คนนี้ครับ เขาชื่อว่า รูเพิร์ต เฟรนนะฮะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะจำเขาได้ในบทของ Hitman จำได้ไหมนักฆ่าหัวบาร์โค้ด แต่ว่าไม่ได้เป็นภาคแรกนะ เล่นภาคสอง ภาค Agent สี่สิบเจ็ด แล้วก็เล่นเคโนบี โอบิวันเคโนบีซีรีส์เล่นเป็นพี่ไอไอหัวโล้นไอหัวโล้นอะไอหัวโล้นขาวอะที่มีดาบเลเซอร์สีแดงนั่นแหละ พี่คนนี้นี่แหละเล่นบทนี้นะครับ ส่วนเบอร์ใหญ่ก็มีมาสมทบเหมือนกันนะ คนแรกเลยคือ Scarlett Johansson นะครับ ไม่รู้จะรับบทอะไรแต่ว่าเธอมาแจมแฟรนไชส์นี้ด้วย อีกคนนึงที่มานะครับก็คือมาเชฮาร่าอาลีนะครับ พี่สุดหล่อสุดเท่นะครับ เจ้าของดีกรีออสการ์อีกหนึ่งคนก็จะมาแจมในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเชฮาร่าดีเนี่ยเหมือนเพิ่งประกาศมาไม่กี่วันนี้เลย แต่สการ์เลต โจฮันสันนะคือคนที่ประกาศคนแรก แต่ว่าตอนประกาศเนี่ยไม่ได้บอกว่าเธอจะรับบทนำจะเป็นไอพี่โจนาธานเบลลี่ต่างหากที่จะเป็นบทนำเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วความสำคัญของบทอ่ะมันจะอยู่ที่ว่าประกาศก่อนประกาศหลัง แต่ว่านี่ก็งงเหมือนกันว่าประกาศโจฮันสันโจฮันสันก่อนแล้วค่อยประกาศนักแสดงนำก่อนมันก็แปลกๆสำหรับผมไม่แน่อาจจะเล่นคู่กันก็ได้นะเอออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ Jurassic World ภาคสี่นะเออเออเออประมาณนี้ประมาณนี้ ถามว่าผมมีความรู้สึกยังไงต่อต่อข่าวตอนนี้เนี่ยผมผมเรียกว่าผมมีความกังวลอยู่สองประเด็นแล้วกัน ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือ มันคือหนังที่เร่งรีบในการถ่ายทำการสร้างสรรค์มากๆครับ การที่เขาค้นหาผู้กำกับของหนังเรื่องนี้รู้ไหมเขาค้นหากันครั้งแรกที่ผมรู้ข่าวคือเดือนอะไร คือเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือเดือนสองใช่ไหมเดือนนี้เดือนประมาณเดือนหกแล้วใช่ไหมก็ก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนในการตามหาผู้กำกับแล้วก็ทาน pre-production เท่านั้นนะครับเพราะอะไรเพราะหนังเนี่ยมันจะถ่ายกันกลางเดือนนี้แล้วใช่ครับกลางเดือนหกเนี่ยครับมันจะถ่ายทำกันแล้วไอเดียเริ่มต้นมึงเพิ่งเริ่มต้นตอนเดือนกุมภาพันธ์แต่เดือนหกมึงจะถ่ายทำกันแล้วเพื่อว่าจะได้ออกฉายในวันที่สองกรกฎาคมปีหน้า ซึ่งโอ้โหกระบวนการทั้งหมดนี่คือคุณยายสปีดนะครับเพิ่งเพิ่งหาผู้กำกับได้สี่เดือนที่แล้วคุณจะต้องถ่ายเดือนนี้และออกฉายราวๆปีหนึ่งปีจากวันนี้ซึ่งถ้ามันเป็นหนังอินดี้หนังเล็กๆหนังดราม่าเนี่ยระยะเวลาหนึ่งปีประมาณเนี้ยแม่งชิลแม่งสบายแม่งแม่งแม่งชิวเลยแต่ไอ้เหี้ยมึงอย่าลืมนะมหากาพย์ ซี จี นะครับนี่คือแบบโอ้โหมึงมี ซี จี ไดโนเสาร์กี่ตัวมึงไม่สามารถจะ practical effect ได้เลยมึงต้อง ซี จี ล้วนๆเพราะฉะนั้นนี่คืองานเร่งงานรีบงานแบบโอ้โหเฟอร์รารี่สิบคันซ้อนกันเลยงานเร่งแน่นอนเพราะสภาพอย่างนี้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลย คิดว่านี่คือนำมาสู่ปัญหาที่สองที่ผมมีความกังวลเลยคือพี่ผู้กำกับการ์เรต เอ็ดเวิร์ดคือผมรู้สึกว่าแกไม่ได้ถูกเลือกมาเพื่อเพราะว่าแกมีความแบบว่าการเล่าเรื่องที่ดีมีไอเดียเกี่ยวกับไดโนเสาร์หรอกแต่ผมคิดว่าการเลือกแกมาเป็นผู้กำกับเพราะว่าแกเป็นคนทำ ซี จี ได้เก่งรู้เรื่องของ ซี จี ได้ดีสามารถทำ ซี จี ในงบที่มันประหยัดแล้วก็ประหยัดเวลาได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่านี่คือนี่คือมุมมองที่ค่ายเลือกพี่การ์เรต เอ็ดเวิร์ดซึ่งผมไม่ได้มีรังเกียจแกเป็นการส่วนตัวนะแต่ดูหนังแก ซี จี สวยจริงมุมกล้องสวยจริงทุกอย่างสวยจริงแต่ทางอารมณ์ มักจะแห้งแล้งมากๆคือปัญหาของหนังแกก็ซิล่า Rogue One The Creature ปัญหาเดียวกัน คืออารมณ์ที่แห้งแล้งคือแกไม่เก่งเรื่องการกำกับคนแต่แกเก่งกำกับหรือ ซี จี ซึ่ง บางครั้ง skill นี้มันอาจจะ work กับหนังบางเรื่องแต่ว่าผมรู้สึกว่า Jurassic World มันเป็นหนังที่อาจจะต้องมีหัวใจจ๋าๆนิดนึงเกี่ยวกับความผูกพันระหว่างคนกับไดโนเสาร์มันอาจจะรู้สึกว่าการ์เรต เอ็ดเวิร์ดอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะถามคนดูแล้วกัน คุณคิดว่าสำหรับคุณคุณ Jurassic World คุณซื้ออะไรคุณซื้อความผูกพันของเรื่องราวความมหัศจรรย์ของไดโนเสาร์หรือว่า ซี จี สวยอ๋อ บอกกันมาหน่อยในช่องแชทบอกกันมาหน่อยในคอมเมนต์ว่าคุณซื้อหัวใจหรือคุณซื้อ ซี จี สำหรับ Jurassic World ภาค สี่ นะครับ ข้อความจากสปอนเซอร์ของเราครับ Gentech House Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ตามความต้องการด้วยอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ Smart Home ที่ควบคุมได้ผ่านมือถือ สนใจอุปกรณ์ Smart Home ติดต่อได้ทางช่องทางด้านด้านนี้เลยครับนี่ นะฮะนี่ คิว อาร์ Code ต่างๆ Facebook เอ่อ YouTube เบอร์โทรต่างๆใครมองหา Smart Home Smart Light อยากจะปุ๊บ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 กดตุ๊บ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 กดปุ๊บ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 ติดต่อได้เลยนะฮะ Smart Home นี่ครับ Smart Home นี่นี่นี่ Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ได้เลยขอบคุณ Smart Home มากๆนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับตีลังกาดูหนังนะครับ